เอามันหนี คือข่อยว่าน่ะ ประเภทเว้าใส่ไทสกลนคร เขาเอิ้นว่าหยังล่ะสิว่า กูจดไว้อยู่ กินบนเรือนขี้บนหลังคา มาเป็นเขยไทสกลนคร พูดมากแม่งชิบหายเลย มือขี้เกียจเมียกะหรี่เสียไม่ได้ แล้วก็เสือก ก่อนหน้านั้นมาเรียนอยู่ที่วิทยาลัยครูสกลนคร มาขายควย และส่วนที่เหลือขายหี เข้าใจหรือเปล่า นะ พวกไม่ไรของเราพวกกะหรี่พิษณุโลกทั้งหลาย เราพิมพ์เมื่อคืน โอ้ย ลูกกูเองนะ แต่ละคนขึ้นมาแม่นมัด ก็เห็นไหม เราอยู่รีสอร์ทนี่แก พุ่นรีสอร์ทของเราอยู่เลย บ้านพักตำรวจเก่าพุ่น ย่างข้ามมาแล้วของเราเบิ่ง ปวดแข้วแล้วมาถอนแข้วอยู่เมืองอุดรธานีแหละ บ่ไปแม่งเลย <coughs> ปลดล็อกเลยครับ เปิดประเทศ โอ้ย สาธุ โอ้ย ก็เปิดคู่มื้อแล้ว เปิดประเทศ เปิดประตูเฮียนออก สวัสดีประเทศไทย โอ้ย เราแต่มันสิใส่สีพื้นที่สีแดงเข้มเหลืองเข้ม เห็นหนาวแล้วบักนี่ บ่มีไผกล้าเข้ามาเลยสัก ประเภทท่าตีมกูอะ ของกูในคิวในบุคคลแม่งล้านกู กูว่าเอาแล้ว กูเอาไปเล่นบอลต่อไม่ได้นะ เล่นบอลต่อไม่ได้นะ แค่นี้นะ ลูกนาบากมึงนี่นะ มันบากมันจะได้เยอะอย่างนั้นนะ ค่อยๆไล่เก็บแล้วเนี่ย ใส่หนีก็เจ้าละซัว ตู่ทำเมิน พื้นที่เปิดตัวอุ๊งอิ๊ง ย้อนถามเขาคือ เควสชั่นมาร์ค สะดุดเวที ลื่นล้มหัวคะมำ โอ๊กแฝด รับหลานปูได้ไง ปูอะไรครับ ปูพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์ หรือว่าปูโลกเบี้ยว หรือว่าปูยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ป้อมยันศึก เพชรสุภาพันธ์ สงบ ไม่มีตัวป่วน ประเภทราคาต่อรอง 11-8-2-1 ก่อนขึ้นเวที อันนี้ก็พื้นที่แทงกั๊กระหว่าง 4 ต่ำ 3 ต่ำ 5 ต่ำ ผลออกมาตองเอี่ยว เต็งเอี่ยวแล้วนะ เต็งต่ำแล้วนะ ควายเต็งต่ำมันมีนะ ได้เนาะ มันก็ได้แต่ว่ากั๊กเอี่ยวต่ำเด้อ เข้าใจไหม แค่นั้นแหละ แค่นั้น เข้าใจไหม โด้ไม่ใช่หุ่นเชิด รอดูผลงาน พลิ้วจะตอบทีรัฐ แล้วก็เด็กเพื่อประชาชน ร่วมมือกันผิดคิว ปราบอาญาสิทธิ์ อ้างหยอกล้อเล่นกับเพื่อนๆ เชียร์นั่งนายกหญิงคนรุ่นใหม่ ผู้ใดล่ะสู หีท่านหมอย แต่ท่านลมไปนะ